สวัสดีครับผมมื้อนี้มา หาอยู่หากินครับ หาอยู่หากิน สิมาตึกแหครับตึกแหนี่ น้องปลาเมื่อวานนี่บ่อนยำๆอยู่ ซุ่มหัวกันปลา น้ำไหลแห้งว่านน้ำไหลแห้งปานนี้ มื้อนี้น้ำบ่ไหลแห้งปานใด กะ มาลองเบิ่งว่ามันสิมีปลาบ่ หางแหครับ แหกะแห ห่างแหน่อยู่ สิได้อีหยังว่านโอ้น้ำว่านปลาบ่อนยำๆว่าน ไป นี่กันเลยครับ โอ้ นี่นะเอานี่นะครับนี่มองน้ำวนนี่ มองน้ำวนนี่วะน้ำวนนี่เอาว่าน ปลาครับ บ่อน นี่ล่ะ ก็มาลุ้นนะครับว่ามันสิได้บ่ ดูสิได้แต่อัน ปูหรือบ่หอย ตำแล้วครับตำแล้ว ตำแล้วตำแล้ว ยังตำกองหญ้าบ่ กองหญ้าของงู นี่ครับสิได้บ่ โอ้ยบ่โต เออ ยกไปเครื่องครับ ยกคนไปข้างบน ต่อไปก่อน แดงๆ มาครับ ที่แรกบ่ได้บัดนี้เขาอยู่มาเอาเทียสอง เมื่อกี้นี่ปลาเต้นออกตัวหนึ่งว่าซั่น บ่ได้เบิ่งครับ ปลา อิหยังบ่เป็น เนี่ย มารอบนี้จะได้บ่ นี่ละงาเป็นไงอู้งาหลาย หาเครื่องหาเครื่อง เออ วันนี้ไปทางไหนครับ เดี๋ยว มันไปยัง ของใหม่บ่เนาะ มาลุ้นกันได้บ่ มีหยังมา เต้นออกแล้วครับ ปลาเต้นออกตัวนี้ เนี่ยทางผุดว่า บ่ นี่ทางผุด เออ บ่ได้สักตัว ปลาบ่วันปลาไส้ส่วน ยังคักเลยวัน มึงปลาบ่ขึ้นเลย น้ำก็เลิกตัวอยู่ดิ ตั้งพุ่น เอาลงนี้นะครับมัน เอาลงนี้ครับ จัดปัดตุ่มลง จัดหลอกลง โอ้โหทำอะไรบัดนี้กันเท่าเนาะ เออของน้อง ฮะ ขึ้นนี่เลย โอ้ยของยา อย่างเงี้ยครับเลย ทุกกันนี้ อย่าใส่ เออ โอ้ยจะได้ปลาไหม เออผมมีครับงับไปมั้ยครับ ต่อไป จะไม่พี่หรอ ปลาเป็นที่โอ้ย มาลองอีกทีนึงครับ อีกครั้งอีกครั้ง ว่านสับหนักนะ อู้ น้ำลึกน้ำลึกตึ๊บนี่ น้ำลึกตึ๊บ ส่องหัวสา โอ้ยของ คว้างคว้างคว้าง แหคว้าง
หว่านแหม่น
แหคว้างแหคว้าง
ฮะ ว่านไม่รู้หรือว่ามีใหม่เนี่ยรอน
นี่แหห่าง
แหจักเส้นหนึ่ง 35
4 เส้น ปลาก็ตัวดอก
มันบ่ถือแล้วมันแหห่างเนาะ
แหห่างแหห่าง
ว่า4 เส้นมันก็ต้องตัวใหญ่พุ่น
ว้ายตัวดอก
ปลาที่จะปลา3
วัน
เส้นห่าง
วันหยำๆอยู่วัน
3 เส้น
วันบอลหยำๆอยู่เนาะวัน มันน้ำแห้งเลยวัน
ว่าน้ำแห้งเด้
มันนี่บ่มีน้ำ
ด่างไข่อยู่
เดี๋ยวสีด่างมาใส่อยู่
ด่างมากลาง
ตึกเตออีปู
ด่างกันเนาะข้านปด
ปีกไก่นี่โอ้ยไปเดาถิ่ม บ่คือ แต่ละทีดอก อีกจักเทียหนึง ก็ถือกะสิเศร้าดอกปันโอ้โหบ่อนแล้วบ่อนแล้ว บ่อนวะ บ่อนปุยนึง เคลียร์จักเคลียร์ มา เลยน้ำคนอยู่บ่จักตัว น้ำไหลจนปลาบ่ขึ้นนี่บ่ถ้าคนยกสะดุ้งมันยังได้เนาะ มันไกลๆมัน บานนี้ละสวดแท้ โอ้ยแหของ สวดแท้ครับสวดแท้ ตำแล้วครับ ตำแล้ว ตำแล้วครับ ตำหยังล่ะ ตำไม่หรือตำหยา ตำหยาบ่ โอ้ยของใหม่โอ้ยเตียนออกแล้ว ซิวหน่อย ซิวหน่อยซิวหน่อย ไม่มีสักตัว โอ้ เอา คลิปนี้ก็ฝากสำหรับครับผมสวัสดีครับ